เรื่องผีลาวใต้ เงาแห่งโขงใต้ ลุ่มน้ำโขงที่ไม่เคยหลับไหล ลาวใต้ ดินแดนที่โอบล้อมด้วยภูเขา ป่าโบราณ และสายน้ำโขงอันกว้างใหญ่ แต่ใต้ความงดงามนั้น ยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่คนพื้นที่ไม่พูดออกมาดังๆ ผีเฝ้าโขง คนลาวใต้จำนวนมากเชื่อว่า แม่น้ำโขงไม่ได้มีแค่ปลา ไม่ได้มีแค่วิญญาณบรรพบุรุษ แต่ยังมีสิ่งลี้ลับที่คอยดึงคนลงไปในห้วงน้ำ เรื่องราวทั้งหมดนี้เกิดขึ้นกับฟ้าลั่น หนุ่มวัย ยี่สิบเจ็ด ปี ยูทูบเบอร์สายท่องเที่ยวที่ต้องการมาเก็บข้อมูลวัฒนธรรม วิว และเรื่องลี้ลับของลาวใต้ เขาไม่เคยคิดเลยว่า การเดินทางครั้งนี้จะเปลี่ยนจากการมาถ่ายคลิปท่องเที่ยว เป็นการเอาชีวิตรอดจากเงาในสายน้ำ ฟ้าลั่นมาถึงปากเซ เมืองหลวงของแขวงจำปาสักในช่วงเย็น หลังจากขี่รถผ่านถนนใหญ่ เขาตั้งใจหาที่พักริมโขงเพื่อชมวิว ทำคอนเทนต์ และถ่ายภาพ เขาเจอบ้านพักไม้สองชั้น เก่า แต่มองเห็นแม่น้ำโขงชัดเจน เจ้าของบ้านเป็นหญิงชรา ชื่อแม่คำดวง ทันทีที่เห็นเขา แม่คำดวงพูดขึ้นว่า มาอยู่ห้องงาแม่นบ่ คืนนี่ฟ้าเฮ็ดท่าแปลกเด้อ อย่าไปยืนใกล้น้ำตอนเที่ยงคืนเน้อล่ะ ฟ้าลั่นยิ้มคิดว่าเป็นคำเตือนทั่วไป เขาเปิดกล้องถ่ายวิวพระอาทิตย์ตกเหนือแม่น้ำโขง เสียงลมพัดสงบ เหมือนคืนนี้จะไม่มีอะไรผิดปกติ จนถึงเที่ยงคืน เสียงผู้หญิง เบาแต่ชัด ดังมาจากริมน้ำ ซ่วยข่อยแน่ ฝาลั่นลุกขึ้น เดินไปยังระเบียง หมอกหนาจนแทบมองอะไรไม่เห็น แต่ที่แน่ ๆ คือ เสียงนั้นอยู่ในน้ำ หญิงชราตะโกนจากข้างล่าง บ่แม่นเสียงคนดอก หลบเข้ามา เธอวิ่งขึ้นมาปิดประตูทันที แล้วบอกฟ้าลั่นว่า คืนนี้ผีเฝ้าโขงมันขึ้น ฟ้าลั่นขนลุก นี่เขาเพิ่งมาวันแรกก็เจอเรื่องแล้ว รุ่งเช้า ฟ้าลั่นตรงสู่น้ำตกคอนพะเพ็ง สถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของลาวใต้ น้ำตกขนาดมหึมา เสียงดังกึกก้องราวกับคำรามของยักษ์ เขาถ่ายวิดีโอไปเรื่อยๆ แต่ทุกครั้งที่เขาขยายภาพ มีเงาคนอยู่หลังเขาเสมอ บางภาพเหมือนผู้หญิงยืนอยู่กลางสายน้ำ ทั้งที่น้ำนั้นไหลแรงเกินกว่ามนุษย์จะยืนได้ ชายแก่คนหนึ่งเดินเข้ามาถาม เจ้านี่ ได้ยินเสียงคนแน่น้ำนี่บ่ ฝาลั่นตอบว่าได้ยินเมื่อคืนที่ปากเซ ชายแก่หน้าซีด ก่อนพูดช้าๆว่า เจ้าถืกมันเลือกแล้ว ผีผู้สาวที่ตายอยู่แถวนี่ มักออกตามหาคนต่างถิ่น ชายแก่เล่าว่า มีหญิงสาวคนหนึ่งชื่อคำเอีย จมน้ำในคอนพะเพ็งเมื่อสิบปีก่อน ร่างหายไปกับสายน้ำ ไม่มีใครพบศพ หลังจากนั้น คืนไหนน้ำขึ้นฟ้าแดง คนจะได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้ และบางครั้งจะมีคนหายไปไร้ร่องรอย ฟ้าลั่นมุ่งหน้าไปดอนคอน เกาะที่บรรยากาศเงียบสงบมาก เขาหาที่พักเป็นโรงแรมไม้เก่า และครั้งนี้ไม่มีคนพักเลยสักห้อง เจ้าของโรงแรมบอกว่า มื้อนี้น้ำขึ้นบ่ดี อย่าถ่ายรูปคักๆเด้อล่ะ ฟ้าลั่นเข้าห้อง นั่งตรวจภาพที่ถ่าย ภาพหนึ่งทำให้เขาใจหายวาบ ในภาพน้ำตกคอนพะเพ็งตอนเช้า มีเงาผู้หญิงยืนอยู่หลังเขา แต่มือของเธอจับไหล่เขาอยู่ ทั้งที่ตอนถ่ายไม่มีใครเลย คืนนั้นฝนตก เสียงหยดน้ำตกลงบนหลังคาสังกะสีดังชัด จนกระทั่ง ก๊อก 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 เสียงเคาะประตูดังขึ้น ฝาลั่นเดินไปดูทางช่องตาแมว ไม่มีใคร เขาเปิดประตู แล้วเห็น มีรอยเท้าเปียกน้ำเป็นทางยาว เดินจากบันไดขึ้นมาห้องเขา หยุดอยู่ตรงหน้าเขา เหมือนใครบางคนเดินมา แต่ตัวมองไม่เห็น ฟ้าลั่นตัดสินใจไปขอพรที่ปราสาทวัดภู โบราณสถานมรดกโลกที่เก่าแก่กว่านครวัด เพื่อหาคำตอบว่าทำไมผีเฝ้าโขงถึงตามเขาไม่เลิก ระหว่างขึ้นบันไดศิลาแลง ลมพัดแรงผิดปกติ เหมือนพยายามผลักเขาลง เขาเดินผ่านศาลาเก่า สังเกตว่ามีหญิงสาวลาวโบราณยืนอยู่ข้างต้นไม้ สวมผ้าซิ่นสีเขียว สไบขาว ฝาลั่นคิดว่าเป็นนักท่องเที่ยว แต่เธอไม่มีเงา และยืนอยู่ใต้ต้นไม้ที่แดดส่องเต็มที่ เธอเดินเข้ามาใกล้ ก้มหน้า แล้วพูดเบาๆว่า มันตามเจ้ามาแล้วเด้อ รีบไปจากที่นี่ซะก่อนเด้อ พูดจบ หญิงสาวค่อยๆเลือนหายไป เหมือนไม่มีตัวตน ผู้เฒ่าที่ดูแลวัดภูเล่าให้ฟ้าลั่นฟังว่า ผีเฝ้าโขง ถ้ามันเลือกใครแล้ว มันสิเอาไปอยู่กับมันในห้วงน้ำ เจ้าอย่าไปส่องลงน้ำตอนกลางคืนเด็ดขาด ฟ้าลั่นรีบขี่รถกลับปากเซ แต่บนถนนที่ว่างเปล่า มีบางอย่างแปลก ในกระจกมองข้างรถ เขาเห็นเงาคนซ้อนท้าย หญิงสาวผมยาว เปียกน้ำ หน้าซีดใบ แต่เมื่อเขาหันหลังไปดูตอนหน้า ไม่มีใคร เขาเร่งรถเร็วขึ้น แต่ในกระจก หญิงคนนั้นยิ่งชัด ใกล้ขึ้น และเหมือนกำลังยื่นมือมาจับเขา กระจกเกิดรอยแตก เหมือนถูกเล็บข่วน ฟ้าลั่นรู้แล้วว่า เขากำลังถูกตามตัวเป็นๆ รถเสียกลางป่าทางไปปราสาทตาเขียว ซึ่งเป็นหนึ่งในปราสาทหินโบราณของลาวใต้ บริเวณนี้ไม่มีหมู่บ้าน ไม่มีไฟฟ้า ความมืดปกคลุมทุกอย่าง มีแต่เสียงจิ้งหรีดและลมแรงที่พัดผ่านกิ่งไม้ จู่ๆ เสียงผู้หญิงดังมาจากความมืด ลา บ้านนี้แน่ ฝาลั่นส่องไฟฉายไป เห็นหญิงสาวชุดลาวคนเดิม แต่ตอนนี้หน้าเธอไม่ใช่หน้าเดิมอีกต่อไป กลายเป็นหน้าที่เนื้อหายไปครึ่งหนึ่ง มีแต่รอยน้ำกัดกร่อน ตาเว้าโบ เธอกรีดร้อง และน้ำจำนวนมากเริ่มพุ่งออกมาจากใต้พื้นดิน เหมือนแม่น้ำกำลังไหลออกมาจากที่ไม่มีน้ำ ฟ้าลั่นวิ่งขึ้นเนิน จนพบชาวบ้านที่ขี่รถผ่านมาจึงรอดมาได้ ชาวบ้านส่ายหัวก่อนพูดว่า เจ้าบ่ควรอยู่ลาวใต้แล้วล่ะ ผีมันตามเจ้าคือเงา ฟ้าลั่นกลับถึงปากเซตอนใกล้ค่ำ เขาคิดว่าจะนอนอีกคืน แล้วเช้าตรู่ค่อยกลับไทย แต่แม่คำดวงเจ้าของบ้านพัก เห็นเขาก็ร้องทันทีว่า ลา เจ้าไปใกล้น้ำมาหลายอย่างเกินไป นางคำเอียมันสิเอาเจ้าคืนนี่ แม่คำดวงตั้งขันบูชาเจ้าที่ แต่ตอนนั้นเอง เสียงเคาะประตูดังขึ้น ไม่ใช่ครั้งละก๊อก แต่เป็นหลายมือเคาะพร้อมกัน ก๊อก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 เสียงผู้หญิงหลายคนเรียกชื่อเขา บางเสียงมาจากระเบียง บางเสียงมาจากใต้ถุนบ้าน บางเสียงมาจากใต้พื้นห้อง ฟ้าลั่นกลัวจนตัวสั่น แม่คำดวงจับแขนเขาแน่นแล้วพูดว่า เจ้าต้องบ่เปิดประตู มันสิพยายามให้เจ้าเปิด แต่ห้ามออกเสียงเด็ดขาด แต่แล้วเสียงหนึ่งก็ดังขึ้น เสียงที่คุ้นเคยที่สุด เสียงของแม่แท้ๆของฟ้าลั่น ลั่น เปิดประตูให้แม่แน่ ฟ้าลั่นน้ำตาไหล เสียงนั้นเหมือนแม่เขาจริงๆ ใช่ เหมือนมากจนเขาเกือบลืมทุกอย่างที่แม่คำดวงบอก แม่คำดวงตะโกนสุดเสียง บ่ใช่แม่เจ้า นางคำเอี้ยนั่นแปลงเสียง ทันใดนั้น พื้นใต้เท้าฟ้าลั่นสั่น เหมือนมีใครพยายามดึงเขาลงไปใต้บ้าน ฟ้าลั่นสลบไปเพราะความกลัว เมื่อตื่นเช้าเขาพบว่า ประตูทุกบานในบ้านพัก มีรอยนิ้วมือยาวๆข่วนเป็นเส้น เหมือนคนหลายสิบคนกำลังกรีดเรียกเขาให้เปิด ฟ้าลั่นตัดสินใจเก็บของกลับไทย ระหว่างขึ้นรถ แม่คำดวงบอกเขาเป็นประโยคสุดท้ายว่า เจ้าบ่ใช่คนแรกที่มันเลือก และก็บ่แม่นทุกคนสิรอดคือเจ้า ฟ้าลั่นถามว่า แล้วเขาต้องทำยังไงให้ไม่ถูกตามอีก แม่คำดวงพลิกตอบเพียงว่า อย่าส่องลงน้ำตอนกลางคืน ห้ามเด็ดขาด เดี๋ยวมันสิเห็นเจ้าอีก จนทุกวันนี้ ฟ้าลั่นยังไม่กล้าแม้แต่จะเปิดคลิปที่ถ่ายในลาวใต้ เพราะเขากลัวว่า ในคลิปนั้นอาจไม่ใช่เงาของ